มาแล้วฮะทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Santhai 2 นะฮะ ที่จริงมันเป็นเกมเก่าแล้วแหละ เกมเนี้ย เกม ตั้งแต่ปี 2011 ฮะ โอเคเขาเขียนผิดไม่เป็นไร ตั้งแต่ปี 2011 แล้วนะเกมเนี้ย จะบอกไว้ก่อนนะทุกคนว่าเกมเนี้ย คนไทยเป็นคนสร้างนะทุกคน เนาะ ไม่ธรรมดานะ เกมไทยก็ไประดับโลกได้นะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้เขามีเวอร์ชันมือถือนะ แต่ผมยังไม่ได้ไปเล่นเลย ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ไปเล่นเลย แต่ผมคิดถึงเกมเก่าไงผมก็เลยมาเล่น ให้คุณผู้ชมดูอะนะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย Enter ไป ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มีตั้งค่าอะไรบ้างเนี่ย ตั้งค่ากราฟิก โอเค ปรับโลแหละดีแหละ มาเริ่มสร้างตัวละครกันเลย โอเค เราสามารถปรับเปลี่ยน มี skill point บวก20นะ ผมจำได้นะว่า อาชีพเนี่ย หมอผี god สุดนะ หมอผี god สุด โอเค ผมจะเลือกเป็นหมอผีแล้วกัน ชื่ออะไรดีนะ ชื่อเอา คิดก่อนดีกว่า ไอหลัง ชื่อไอหลังดีกว่า ไอหลัง สวัสดีไอหลัง สตาร์ทไป เรามาดูในเรื่องเกมดีกว่า ในหมู่บ้านที่แสนสงบกลางป่าใหญ่แห่งนี้ ผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพต่างอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่พวกเขาเหล่านั้นไม่หารู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นณดินแดนแห่งนี้เมื่อนานมาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นของ สิ่งที่เกิดขึ้น <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน เรื่องเล่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานกันเป็นนิทานให้บุตรหลานฟังก่อนนอน ตำนานนิทานมักเกิดทำให้เรื่องราว <coughs> อะไรวะน่ะ ตำนานนิทานมักทำให้เรื่องราวที่หาจุดจบไม่ได้ของมันจุดจบ แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีอีกหลายสิ่งค้างคาและรอให้คนมาหาคำตอบ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางย้อนไปในอดีตเพื่อค้นหาคำตอบ มันก็เริ่มต้นง่ายๆเหมือนนิทานทั่วๆไปแหละ แต่กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ณ ดินแดนแห่งนี้ก่อนที่สิ่งสวยงามจะกำเนิดบนผืนดิน ดินแดนกว้างใหญ่แห่งนี้ได้ถูกตัดแบ่งออกเป็น7อาณาจักร กษัตริย์ผู้ครองแต่ละอาณาจักรสาบานเป็นพี่น้องและอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและสามัคคี แต่แล้วกษัตริย์ ดูแกนซาร์แห่งอาณาจักรตอนใต้คิดอยากเป็นใหญ่ในดินแดนทั้ง7 เขาได้แอบสร้างกองทัพปีศาจที่ไร้ความปรารถนาเพื่อหวังครองพิภพ ในที่สุดกองกำลังปีศาจไร้ชีวิตจิตใจก็ได้ทำตามบัญชาของแกนหรือดูแกนดัส และความสำเร็จก็อยู่เพียงแค่เอื้อมมือ แต่โชคไม่เข้าข้างท่ามกลางสนามรบศักดิ์สิทธิ์มีผู้กล้าปรากฏกายและตวัดคมดาบสังหารแกน <coughs> ดูแกนดาสผู้ทรยศได้สำเร็จ เมื่อมีผู้บัญชากองทัพอมตะของกษัตริย์ทรยศก็สิ้นฤทธิ์ ไร้การเคลื่อนไหวใดๆ ถึงกระนั้นกองทัพปีศาจไม่อาจถูกทำลายได้ กษัตริย์ของเขาทั้ง6ดินแดนจึงร่วมกันสร้าง สิ่งของที่จะ <coughs> ร่วมกันสร้างสิ่งของสิ่ง <coughs> เดี๋ยวดินแดน <coughs> เดี๋ยวตั้งสติแบบ ดินแดน จึงร่วมกันสร้างสิ่งที่จะขังกองทัพนรกให้หลับไหลตลอดกาล คุกที่ทำจากหินศิลาแห่งอัคคี จึงไม่อาจถูกทำลายอย่างด้วยเวทมนต์ และได้ทำกุญแจสำคัญทั้ง7ดอก ซึ่งเมื่อใช้กุญแจทั้งหมดนี้ประกอบกันจะสามารถเปิดผนึก คุกหินแห่งนี้ได้ กุญแจ6ดอกถูกครอบครองโดยกษัตริย์แต่ละอาณาจักร แต่อีก1ดอกยังคงถูกซ่อนไว้เป็นปริศนา และหลังจากนั้นอีกหลายร้อยปีต่อมาเมื่ออาณาจักรต่างๆได้ล่มสลาย กุญแจทั้งหมดก็ได้สาบสูญไป แต่ยังมีกุญแจบางดอกที่ยังหลงเหลืออยู่ในครอบครองโดยผู้สืบทอดแห่งสายอาณาจักร ที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน โอเคทุกคนนี่จะเป็นการ ควบคุมพื้นฐานนะ จะเป็นขึ้นลงขึ้น S ขึ้นซ้ายขวา A S D Space Bar M เก็บของ Space Bar ก็เก็บของ M ก็เก็บของ โอเค ในเรื่องก็หลังๆนี้นะ โอ้ตื่นแล้วเหรอหลับไปซะนานเลย อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหม งั้นก็ดีแล้วล่ะทีหลังต้องระวังตัวเองหน่อยนะแล้วแต่ลุงเป็นใครอ่ะ <laughs> นี่ก็5 ปีแล้วที่พ่อแม่แกหายไปไหนไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ตื่นแล้วก็ลุกไปล้างหน้าล้างตาซะเดี๋ยวลุงอย่าไปเฝ้าสวนก่อนนะ แต่ลุงเขาเป็นใครโอ้ยหนังสือ นี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของสมุดบันทึกที่ถูกเขียนเมื่อหลายร้อยปีก่อนณหมู่บ้านหนองต้นตาลเมื่อวันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 1031เป็นสมุดที่เก็บรวบรวมทุกสิ่งในดินแดนนี้โอเคทุกซอกทุกมุมทุกหนแห่งพืชพันธุ์อ๋อแต่มีสิ่งแมลงติดตามแบบนี้ที่เป็นถึงมนุษย์ดึกดำบรรพ์โอเค ล้วนถูกเก็บรวบรวมและบันทึกเอาไว้อย่างละเอียดสมุดบันทึกมีอยู่7เล่มแต่เล่มแยกเป็นประเภทเอาไว้หน่อยดูเรื่อยๆเป็นเวลานาน ฮ่าฮ่าเธอโตเกินกว่าจะเชื่อเรา ป้าแกนี่นะ ไหนอ่านดิ ประตูสุสานลึกลับทำจากหินโบราณที่แข็งแกร่ง หินศิลา8ชิ้น ที่กุญแจเขียนอะไรสักอย่าง โอเค จำได้ละทุกคนนอนก่อน นี่ไงทุกคนเนี่ยหินตรงนี้นี่เรามี1ชิ้นแล้วทุกคนจำได้เคยเล่น เดี๋ยวเก็บของขายก่อน สวัสดีอ่ะ ของทุกอย่างสามารถซื้อและแลกเปลี่ยนขายเป็นเงินได้แต่อย่าลืมว่าเงินไม่ใช่สิ่งทุกอย่างในชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่ามีความสุขต่างหาก ใช่ลุงพูดถูก แต่ในยุคนั้นนะยุคนี้ไม่ได้หรอก <laughs> โอเคทุกคนไปสำรวจก่อน โอเคจำได้แล้วด้านซ้ายจะเป็นตลาดนะ ด้านซ้ายอีกที่หนึ่งเป็นอะไร อ๋อพนักงานขนส่งโอเค จำได้แล้วเริ่ม <laughs> รื้อฟื้นความจำละ เดี๋ยว เก็บเห็ดก่อนเราต้องไปฟาร์มตังก่อนเนาะถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวดูประกาศป้ายมีอะไรมั่ง Special Job งานที่ข้าเฉยๆวันนี้มีอะไรมั่งอ๋อได้สิ ท่อนไม้10อันหนังสัตว์10อัน600บาท ดูแพงไปไอ้หนุ่ม ใน สวัสดีข้าคือผู้ใหญ่บ้าน หากมีเรื่องเราลำบาก ก็มาปรึกษาข้าได้นะ ข้ายินดีช่วยเหลือสมาชิกหมู่บ้านของข้าอยู่แล้วโอเคผู้ใหญ่อูด สวัสดีครับผู้ใหญ่อูด หัวหน้าทหารเหรอคุยหัวหน้าทหารแบบ มีอะไรกับข้าหรือ มีทำ quest เหรอ ข้าคือนายกองแห่งตะวันออกตอนนี้เหตุการณ์เรื่องหัวหน้ากองกำลังได้แผ่ขยายปกครองทั่วอาณาจักร เจ้าอยากเป็นทหารไหม ต้องไปล่าหมูป่ามา10ตัวโอเครับ quest ไป โอเครับ quest ไปละ ทหารขายอะไรเนี่ย โอ้ยเรามีปืน เดี๋ยวปืนใส่ก่อนเลย ปืนช่อง3ล่าหมูป่าเฉยๆใช่ไหม ตา quest หัวหน้าทหารล่าหมูป่าหมูป่าเฉยๆนะโอเค ตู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 โอ้โหโคตรแรงทุกคน อ๋อจำได้แล้วตรงนี้แหละเป็นที่สร้างบ้านจำได้อะไรเดี๋ยวเคาะมะพร้าวก่อนปุ๊บปุ๊บ ก็เลยเค้กโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี โดดไปโอ้เย็นแล้วอ่ะ อ้าวกินข้าวหรือยังล่ะออกกำลังกายมากๆนะไม่เจ้าร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยง่ายการขุดดินก็ช่วยได้มากเลยนะไอ้หนุ่ม สวัสดีครับลุงทิพย์ขอบคุณครับ โอ้ยได้อะไร เก็บของเอาวุธได้อย่างไรใส่ปืนก่อน เฮ้ย <laughs> ลุงขอขโมยทุเรียนไปแล้วนะลุงนี่หมูเฉยๆหมูพันดีเดี๋ยว ยิงปืนนี่เดี๋ยวเลขอะไรเลข3ใช่ไหมเลข3แล้วก็ยิงปืน เอ้าคุยจะตายจะตาย เดี๋ยวไม่ใช่เลข3เหรอ เลข3ยิงปืนเอา ลืมเลข1เลข2เลข3โอ้ย skill up แล้วทุกคน up อะไรเนี่ย up อาจิแล้วกันเพราะเกมนี้มันเดินช้านะ ว่าแต่ปืน F3 เหรอ F3 ไม่ได้1 2 3 1 2 3เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาแป๊บนึง อาจจะต้องเปลี่ยนภาษาก็ได้นะเลข3ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ นี่ไง ได้แล้วทุกคน โอ้ยเก็บเนื้อหมูขายก่อนอ๋อฆ่าหมูได้หิน คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวแล้วเราต้องไปล่าหมูป่า หนอนเยอะจังเลย เอาเจหนอนมันตัวบักเอฟเด้ คือถ้าหนอนมันตัวขนาดนี้ น่ากลัวเหมือนกันนะ ดูดิตัวเท่าตีนน่ะ <laughs> ไม้เหรอเก็บไม้ไม่ได้นะ หน้าหมู่บ้านหนองต้นตาลโอเค เฮ้ย skill up อีกแล้วอ่ะ ดีจังเลย up อาจิรัวเลยหนุ่ม เดินเร็วดิ ตึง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 โอ้ยจำได้หลังป่าช้า นี่ผีกะโหลกเต็มไปหมดเลย โอ้ยแหลกแหลก ต้องเข้าใจก่อนนะทุกคนว่าเกมนี้มันเก่าแล้วนะแล้วมันทำมาจากAdobe Flash อะนะ Flash Media Player มันก็เลยจะแหลกๆนิดนึงตามของเก่าอะแหละ แล้วไงไอ้หนุ่ม เนี่ยดูสิทุกคนแค่ฆ่าผีเฉยๆอะได้ตังค์พันนะพันเอ้ยจาก500ตอนนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็น1,000หุ้ย แทนที่เราจะไปตัดไม้เรามาฆ่าผีดีกว่าทุกคนได้ตังค์เยอะเยอะ ว่าแต่หมูป่าอยู่ตรงไหนเนี่ยจำไม่ได้อ๋อนี่ไงเจอละหมูป่าโอ้ เดี๋ยว จะใหญ่ไปแล้วไอ้หนุ่มเดี๋ยว อัพอาจิแล้วกันเร็วดิ นี่หมูเฉย ฆ่าได้ฆ่าได้ นี่โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยโอ้ย นี่ทุกคน เจาะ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  เนี่ยได้ตังค์ดีจะตายทุกคนดูดิเดี๋ยวเราก็เอาเนื้อหมูไปขายอ่ะ เนี่ยบอกแล้วทุกคนว่าหมอผีก๊อต เฮ้ย นี่อุ้ย ขอเนื้อหมูไปขายก่อน แต่จำได้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือเสือนี่ให้ตังค์ทีละ5,000น่ะตัวละ5,000จำได้ เดี๋ยวขอเก็บของกันเก็บของขายกัน ขอฟาร์มแป๊บนึงทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะตายจะตายอุ้ย ซื้อเกิดเลย รวย ตอนนี้เรายังเวลน้อยนะเดี๋ยว จำได้มันมีขวดฮิวขายอยู่นี่ โอ้ยิงไม่ลงยิงไม่ออก โชคดีอุ้ย skill up เพิ่มไว้คู่ตี 5แล้วเช้าแล้วเดี๋ยว อ้าวทำไมเก็บมืออ๋อเก็บได้ละ แฉะแฉะ หมาหนุ่มอุ้ยเยอะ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 โดดขึ้นก่อนไม่ไหว นี่ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอเคโอเคโอ้ยหมู โอ้ยหมูโอ้ยหมูจะตายโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตาย อุ้ยเสือนี่ไงเสือบอกแล้วเสือแต่ผมฆ่าไม่ได้นะมันแพงมันแพงไม่ใช่แพงมันฆ่ายากแล้วมันแรงด้วยเดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าพานหม่องขายยานี่ไงเจอแล้วทุกคนพานหม่องขายยาอาปาเช่อามาราจากาเฮ เนี่ยดูดิทุกคนได้ตั้งมา 5,000 แล้วเนี่ยอุ้ยสบายสบาย เดี๋ยวนะ ซื้อยาแดงปั๊ม XP จำได้แล้ว ซื้อมาสัก100 ขวดพอไหมนะ100 ขวด 1,600นี่ก็100 ขวด 2,000 จำได้แล้วปึ๊บนี่ ไป ใส่ช่อง1เลยหนม ใส่ช่อง2เลยหนุ่ม ปั๊มได้ยาได้ปะ โอเคกด1กด2ได้ งี้ดิเดี๋ยวอัพก่อน อัพอะไรดีนะ อิน อัพอะไรดีอ่ะอัพ strength ดีกว่า อัพ strength ไปเลยเดี๋ยวเราจะได้ไปตีไอ้นี่อยู่ใช้ดาบตีจำได้ โอ้ยแหลกโอ้ย เอา bug เหรอเอาเกมนี้ฮะ ว้าว <laughs> bug นะเนี่ยเกมเนี้ย เอา ดูดิ เกม bug ทุกคนโอ้ย แต่หมูกองรวมมันก็แหลกกันเนี่ย ดูดิแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กดมันก็จะ back ไป village ใช่ไหมวิลเลจโอเคกลับมาละ ใช่จริงๆด้วย เลือดเหรอ เลือดไม่อัพก็ได้มั้ง อัพไปก่อนแล้วกันโอเค ตึงตึงเนี่ยเห็นป่ะทุกคนหาตังค์ง่ายจะตายเกมนี้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค หาไม่เจอฮะ ช่างตีเหล็กขายดาบไหม ดาบมันเล็กไปไม่เอาอ่ะ ไม่แดงเลย หน้าไม้ damage เท่าไหร่เนี่ย โอ้550ปืนเท่าไหร่อ่ะ โอ้ย ซื้อหน้าไม้ไปดิอย่างเงี้ย แล้วลูกธนูหาจากไหน โอเค ซื้อหน้าไม้ไปแล้วกัน ตอนนี้ต้องพึ่งแล้วหน้าไม้ ซื้อขายปืน นี่ไงลูกธนูเจอแล้ว หน้าไม้505หมวกทหารเสือ ป้องกัน12 2,000เลยเหรอ มันแพงไปนะ บางทีมันก็แพงไปนะ เอาสักเท่าไหร่ดี50แล้วกันมันคงไม่ได้ยิงมากอะส่วนใหญ่เราใช้ skill เนาะ เอามาแทนปืนไป เดี๋ยวเก็บปืนก่อน เก็บปืน เอามาใส่ สวมใส่ โอเค ไม่ได้แย่นะ แล้วเราก็ขายปืนทิ้งสิ แล้วเราไม่ได้ซื้อปืนแล้วเอ้ย เราไม่ได้ใช้ ขายไปสัก500นะ กระสุนเก็บไว้ ขายของ โอเค ขายไป ขายไป หนัง โอ้ย หนัง โอ้ย หนัง ตั้ง 9,000 หุ้ย ตามมาหมื่นแล้ว ปิดซอยเลี้ยงอะหนุ่ม ปิดซอยเลี้ยงพระแล้วหนุ่ม <laughs> เดี๋ยวนะ ซื้อมาใช้ก่อนก็ได้นี่ หมวกทหารเสือ เดี๋ยว หมวกทหารเสือขายพัน เอ้ย ขาย 2,000 ได้12ใช่ไหม เดี๋ยวไปถาม ทหารยามขายอะไรมั่ง ทหารยามขายของปกติเหรอ เดี๋ยว เอ้ย ครูสมศรี ขายชุดคลุมดำ ป้องกัน14 จีวร ป้องกัน4 จำได้แล้ว เกมนี้มีระบบบวชพระด้วยนะทุกคน จริง โคตรเท่เลยอ่ะทุกคน คือบวชแล้วผีตีไม่ได้ นี่ไงเจอละ Super Shield โอ้ย ป้องกัน22 หมวกป้องกัน17โอเค ไป อย่างน้อยก็ซื้อของ save ตัวก่อนแล้วกัน เกาะไม้ไผ่13 ซื้อไปก่อนแล้วกัน โอเค ไป สวมใส่ สวมใส่ สวมใส่เลยทุกคน นาโล นะ นะ งอ หน้าไม้สวมใส่ยังไง โอ้ลืมใส่แล้วมั้ง มีระบบ up skill ด้วยนี่ ลืมไปเลย เพิ่มความน่ากลัวทำอะไรได้ จำไม่ได้นะ แต่ปกติใช้แต่ FP Recovery อัพไปกัน เนาะ นี่แหละ ของจำเป็นทุกคน แรงมาก บอกเลยทุกคน อ้าว ทุกคนหลับไปหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราก็หลับแล้วกัน หลับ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  ตึงตึง ตึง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  เดี๋ยวขอหาตังค์ก่อน หาตังค์แล้วสร้างบ้านสาวน้อย ซื้อขาย ไม่มีของเลยเหรอเจเล้งเจเล้ง โอ้ โอ้ เกาะ โอ้เดี๋ยวรองเท้ากับเกาะเหรอ เดี๋ยวขายแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาขายทิ้ง โอ้ย 5,000 เดี๋ยว 5,000เหรอแล้วก็รองเท้าบูท รองเท้าบูทเท่าไหร่อ่ะรองเท้าบูทป้องกัน4ซื้อไป เกาะ This is Sparta สวยใส่รองเท้าอีก รองเท้าหนังสีดำอ่ะไม่ใช่เราซื้อรองเท้าบูทมาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวซื้อผิดเหรอ เอาเวรแล้วไงเสียตังค์ฟรีเนี่ย รองเท้าบูทซื้อมาขายรองเท้าหนังไปโอเค สมใส่โอเคฮะทุกคน ตอนนี้ร่างกายของเรามาดู status ตรงไหนเนี่ยลืมไปละนี่ไง status เรามี Attack 500 Defense 100 Speed 5 Speed มันน้อยนะทุกคน โอเค พนักงานขนส่งสวัสดีครับ พาผมไปส่งที่ กลางป่าทีฮะผมจะไปล่าเสือดาว เฮ้ยล่าเสือดาวไม่ได้ต้องเสือดำ ได้ตังค์ดีมั้ง ดูหน่อยเฮ้ย คุยดูโลดิทำงานอ่ะโอ้ยดูดิดู ไรเดียมทานดูหมูตีนี่เขาทีละหนึ่ง ทั้งวันน่ะเป็นคริโตะเลย พวกนายทั้งคน7 คนรุมฉันน่ะทำ damage ได้แค่นี้เหรอ
นั่นคือ damage สูงสุดที่พวกนาย7คนมีปัญญาทำได้ยังไงล่ะ
ฉันมี skill แบบ auto battle healing
มี skill ฟื้นฟูอัตโนมัติแบบ Battle Healing
700 ครั้งใน1 วินาทีนะทุกคน
จะยืนฟันสักกี่ชั่วโมงก็โค่นฉันไม่ได้หรอก Star Burst Stream ยี่ ยี่ยี่ ยี่ ยี่
โอ้ ดูดิดูดิอภิมหาฟาร์มเนี่ยทุกคน วู้ชิวๆคิริโตะแล้วบอกเลยคิริโตะแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะว่าแต่ อัพอาจิต่อแล้วกันมันเดินช้านะทุกคน ตึงเสือดำเสือดำไม่เอาฆ่าไม่ได้